คือภาวะ tension pneumothorax เนี่ยจะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็มันเหมือนมีบางคนที่ยังมีความรู้ที่แบบยังไม่สุดสักทีเดียวก็ เดี๋ยววันนี้มาหาคำตอบกัน สวัสดีครับผมอาจารย์ป๊อปครับ ก็ห่างหายกันไปนานเนาะพอดีช่วงนี้มาเรียนต่อที่ต่างประเทศก็เลยไม่ค่อยได้อัพคลิปเท่าไหร่ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาว่ากันเนาะคือมันมีอยู่ว่าผมไปอ่านเจอ paper หนึ่งมาของอาจารย์โรเบิร์ตเนี่ยเขาก็ทำ systematic review เกี่ยวกับภาวะ tension pneumothorax ขึ้นมาคราวนี้ผมก็เลยเห็นว่าเอ้ยมันน่าสนใจดีก็เลยว่าจะเอามาเล่าให้ทุกๆคนฟัง แล้วก็บวกกับประสบการณ์ที่เคยสอนน้องๆมาเนี่ยก็พบว่ามันมีบางอย่างที่น้องๆบางคนอาจจะยัง มีความรู้ในเรื่องภาวะเนี้ยเหมือนจะรู้นะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอมันรู้ไปไม่สุดเนี่ยมันก็เลยทำให้การดูแลรักษาผู้บาดเจ็บเนี่ยมันบางทีมันล่าช้า delay หรือว่าบางทีก็ misdiagnosis แล้วก็ treatment ผิดพลาดไป เนาะดังนั้นก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูกันว่าภาวะ tension pneumothorax เนี่ย clinical ไหนต้องเน้นต้องดู clinical ไหนพอตัดออกได้แล้วก็ treatment ในการรักษาเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้าง แต่ก่อนที่จะไปเริ่มกันก็ถ้าใครเห็นว่าคลิปที่ผมทำเนี่ยมันมีประโยชน์ก็ผมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วย พร้อมแล้วไปเริ่มกัน พอพูดถึงภาวะ tension pneumothorax เนี่ยขออนุญาตทวนความรู้เก่าก่อน ก็ใครที่ยังไม่เคยดูบทเรื่อง breathing ขอแนะนำว่าไปดูเรื่อง breathing ก่อนเพราะว่าจะทำให้มันเข้าใจมากขึ้นเนาะก็ tension pneumothorax เนี่ยเราเคยรู้กันมาว่ามันมี clinical คือคนไข้อาจจะ dyspnea cyanosis high airway pressure ได้ตรวจร่างกายอาจจะเจอ distend neck vein เนาะ tympanic on percussion ส่วนมากก็จะ absent breath sound trachea shift แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย hemodynamic unstable เนาะสาเหตุที่เขาต้องแยก tension pneumothorax ออกมาจาก simple pneumothorax เนื่องจากว่า management มันต่างกัน ถ้าใครลองสังเกตดูไม่งั้นมันจะแยกกันมาทำไมไงเนาะก็ tension pneumothorax เนี่ยมันต้อง decompression เนาะส่วน simple pneumothorax เราอาจจะ investigation ได้แล้วค่อยใส่ ICD ตามหลังอันนี้ก็ค่อยไปว่ากันเนาะซึ่งส่วนมากแล้วข้อแตกต่างของมันใช่ไหมภาวะ tension pneumothorax เนี่ยส่วนมาก ลมมันแทบจะเข้าไม่ได้แล้ว เพราะมันคั่งใน pleural space เยอะมากดังนั้นส่วนใหญ่เนี่ยแทบจะ absent breath sound เลยคือฟังแทบจะไม่ได้ยินเลย ในขณะที่ถ้าเป็น simple pneumothorax ธรรมดาเนี่ยส่วนใหญ่เราอาจจะพอฟังได้ยินบ้างเนาะก็เป็นแบบ decrease breath sound บ้างอะไรเงี้ย แล้วก็คนไข้เนี่ยมักที่จะมี severe respiratory distress ก็คือหายใจแบบไม่ค่อยจะได้ละ แล้วก็ที่สำคัญคือ hemodynamic มันต้อง unstable เนาะสำคัญเลยเนาะอันนี้ก็เป็นความรู้เก่าที่ เราเคย เรียนกันมาเนาะแล้วก็ภาวะ tension pneumothorax ก็เป็น indication เดียวที่จะทำ needle thoracocentesis ใช่ไหม ซึ่งในปัจจุบันเขาก็แนะนำให้ทำที่ fifth intercostal space anterior to mid axillary line ก็ใช้เข็มเบอร์ใหญ่ อันนี้ความรู้เก่าๆเนาะคลิปเก่าก็ไปดูกันได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเคสเด็กเนี่ยก็แนะนำให้ทำที่landmark เก่าใช่ไหม second intercostal space mid clavicular line อันนี้ก็เป็นความรู้เดิมๆเนาะคราวนี้สิ่งสำคัญก็คือน้องบางคนเนี่ย diagnosis ผิดพลาด ซึ่งมันก็จะส่งผลต่อมาว่าเอ้ยการรักษาเนี่ยบางทีมัน delay หรือมันพลาดไป และทำให้คนไข้เนี่ยเกิด complication มากขึ้น วันนี้ผมก็เลยเอาตัวอย่างมาให้ดูแล้วกัน ก็จากทั้ง paper ที่รีวิวมา แล้วก็จากทั้งประสบการณ์ที่เคยสอนน้องๆด้วย ก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะสมมุติว่าถ้าเรามีโจทย์อยู่เนาะว่าผู้บาดเจ็บชาย 22 ปีเนาะ MCA มา ตรวจร่างกายเขาบอกว่า airway patent เนาะตัว B ก็คือ absent breath sound เนาะสังเกตดูดีนะ absent breath sound ที่ chest ข้างขวา บวกกับ tympanic on percussion เนาะ trachea shift ไปด้านซ้าย neck vein engorged ตัว BP 80 50 heart rate 120 R18 sat drop ไม่มี active bleeding ที่อื่น ไม่มี deformity อื่นๆ ดูดี ถ้าถามว่า management ยังไง อันเนี้ยทุกคนเห็นก็อาจจะพอรู้พร้อมๆกันเนาะหรือว่าพอตอบได้เพราะว่ามัน fulfill ทุกอย่างทุก clinical indication มันไปทางเดียวกันก็คือมันเป็น tension pneumothorax ควรที่ต้องทำ chest decompression ให้เร็วที่สุดเนาะเพราะว่า positive finding มันชัดเจน คราวนี้ลองดูนะ ถ้าผมตัด trachea shift ออก ตัด neck vein engorge ออก ตัด active bleeding peritonitis และ clinical อื่น ๆ ออก ถามว่ามันยัง diag เหมือนเดิมอีกไหม พอเราอ่านดูแล้วก็ absent breath sound tympanic on percussion มันก็น่าจะเป็น pneumothorax แหละ แล้วก็บวก hemodynamic unstable sat drop มันก็คงใช่ บางคนก็อาจจะ เอ้ย มันก็เหมือนเดิมแหละ น่าจะตอบได้ว่ามันเป็น tension pneumothorax เหมือนกัน อันเนี้ยอาจจะพอได้ อันนี้อาจจะพอได้ แต่ถ้าเปลี่ยนใหม่ คนไข้ decrease breath sound tympanic on percussion trachea shift เหมือนกัน engorged neck vein เหมือนกัน แต่ hemodynamic stable sat ไม่ค่อย drop เท่าไหร่ อันนี้เริ่มมีประเด็นละเริ่มมีประเด็น บางคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย อาจารย์ก็ decompress ไปใส่ ICD ไป มันจะเป็นอะไรใช่ไหมก็ถามว่าได้ไหม มันก็ได้แหละไม่แต่มันไม่ถูกต้องเท่าไหร่นักเนาะเนื่องจากว่าถ้าเราดูตาม evidence อะ decrease breath sound บวก tympanic on percussion ไปดูทีละอันเนาะ decrease breath sound เนี่ย คนไข้ decrease breath sound จาก pneumothorax หรือว่า chest อีกข้างหนึ่งมันมี consolidation มันมี infiltration แล้วมัน increase ขึ้นทำให้ข้างที่เราฟังได้เนี่ย มันลดลง เริ่มบอกไม่ได้ละ เริ่มบอกไม่ได้ เริ่มมี differential diagnosis ขึ้นมา tympanic on percussion หรือว่าข้างที่เราเคาะที่เราคิดว่ามี pathology เนี่ยเคาะแล้วมันปกติ แต่อีกข้างหนึ่งมันทึบกว่า เราก็เลยคิดว่าอันนี้มัน tympanic หรือเปล่า ใช่ไหมมันเริ่มมีประเด็น trachea shift จาก pneumothorax ดันไป หรือ shift จาก atelectasis จากอีกข้างหนึ่งแล้วมันดึงไป แล้ว neck vein engorge เป็นจาก tension pneumothorax อย่างเดียวไหม มันก็ไม่ใช่ ดังนั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นว่ามันมี differential diagnosis ที่เพิ่มขึ้นมา แต่จาก hemodynamic คนไข้ที่ค่อนข้าง stable แปลว่าเรามีเวลา ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าให้ตอบเนี่ย ถ้าเราทำ chest x-ray ก่อน เราอาจจะได้ diagnosis ที่แม่นยำมากขึ้น ถามว่าแล้วถ้าเกิด hemodynamic unstable differential แบบนี้ได้ไหม ก็ได้ แต่เรารู้ว่า common มันเป็น tension pneumothorax แล้วถ้าเราไม่ทีทคนไข้จะเสียชีวิตได้ในระยะเวลาอันสั้น เราก็เลยอาจจะต้องทำหรืออาจจะต้องแทงเนาะอาจจะต้อง decompression เสี่ยงทำไปโดยที่มันไม่ชัวร์นั่นแหละ ซึ่งปัจจุบันมันก็เลยกลายเป็นมาตรฐานการรักษา แต่ถามว่ามันชัวร์ไหม มันก็ไม่ชัวร์เหมือนกันเนาะอันนี้ก็อาจจะให้เข้าใจไว้ด้วยนิดหนึ่ง กลับมาที่เคสเราเนาะกลับมาที่เคสเรา ถ้าเปลี่ยนโจทย์ใหม่ทีนึงเป็น decrease breath sound แต่ว่า dullness on percussion BP drop เหมือนกัน hemodynamic unstable ถามว่า diagnosis ยังไง อันนี้หลายคนอาจจะต้องดูแล้วว่า massive hemothorax ก็เป็นไปได้ หรือ differential อีกอันหนึ่งก็คือ hemothorax หรือ lung contusion แล้วมัน BP drop จากอย่างอื่น อันนี้เป็นไปได้ทั้งคู่ ถามว่าแล้ว management ทำยังไงดี จะใส่ ICD เลยไหม จะ decompress ดีไหม ก็กลับไปดู pathology ว่าไอ้การที่คนไข้ BP drop เนี่ย จาก massive hemothorax เนี่ยเขาไม่ได้ BP drop จาก obstructive shock ซึ่ง release แล้วหาย ถูกไหม อันนี้เขา BP drop จากการที่เสียเลือดหรือ hemorrhagic shock ดังนั้นเนี่ยน้อง decompress ให้เร็วขนาดไหนก็ตาม คนไข้ก็อาจจะไม่ได้มี BP ที่ดีขึ้นมาได้ คนไข้จะ BP ดีขึ้นมาได้จากการที่เรา resuscitation ดังนั้นการรักษามันก็เลยเป็นคนละแบบกันเนาะดังนั้นให้เข้าใจว่า indication เดียวที่เราจะทำการ decompress ก่อนที่จะเห็นฟิล์มเนาะส่วนใหญ่มันก็เลยกลายเป็นภาวะ tension pneumothorax นี่แหละ ซึ่งน้องอาจจะต้องตรวจร่างกายให้ดีเนาะอันนี้ก็เป็นเหตุผลว่าเฮ้ยทำไมถึงเน้นย้ำเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเอาเข็มเนี่ยไปทิ่มเคสที่มันไม่ใช่ pneumothorax เนาะ hemothorax อาจจะพอทน แต่ถ้ามันเป็น severe pulmonary contusion ซึ่ง common กว่าล่ะ น้องเอาเข็มแทงเข้าไป ไปถูก lung ที่มันกำลังชอกช้ำอยู่ น้องอาจจะยิ่ง create pathology เกิดขึ้นเนาะดังนั้นก็ให้ระวังให้ดีนะก็ควรที่จะต้อง diagnosis ให้ดี คราวนี้ paper ที่ว่ามาเนี่ยมันก็เป็น systematic review ของอาจารย์โรเบิร์ตเนี่ยเขาก็เก็บ article เนี่ยจากหลาย ๆ อันเนี่ยแล้วก็มารีวิวดูว่าไอ้ clinical presentation ของภาวะ tension pneumothorax เนี่ยตกลงอันไหนควรที่ต้องเอาไว้อันไหนตัดออกได้เนาะเราก็มาดูกัน เขาก็เริ่มตั้งแต่บอกว่า ภาวะ tension pneumothorax เนี่ยมัน uncommon เนาะไม่ค่อย common ใน real life situation อันนี้ก็จริงๆอ่ะมันก็เป็นจริงๆ ส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อย common หรอก แต่ว่าข้อสอบออกบ่อยๆ ไม่รู้ทำไม แล้วก็คำนี้ผมชอบมาก มันเป็น syndrome diagnosis นั่นหมายความว่าภาวะ tension pneumothorax เนี่ยเป็นกลุ่มอาการ ซึ่งอาจจะมี clinical บางอย่างและบางอย่างอาจจะไม่ต้องครบหรือไม่ต้องมีก็ได้ ดังนั้นให้รู้ว่า tension pneumothorax เป็น syndrome diagnosis เนาะซึ่งเมื่อเรา diagnosis ภาวะ tension pneumothorax แล้ว ควรที่จะต้องทำ chest decompression ให้เร็วที่สุด อันนี้เป็น concept ของการรักษา ซึ่งเขาบอกว่าไอ้ตัว clinical presentation หรือว่า pathophysiology เนี่ย มันจะแตกต่างกันในคนไข้ที่เป็น spontaneous breathing แล้วก็คนไข้ที่ใส่ tube แยกกัน เดี๋ยวมาดูกันไปทีละอัน ในคนไข้ที่เป็น spontaneous breathing เนี่ย ก็บอกว่าไอ้ตัว pleural space เนี่ย มันก็จะเป็น negative pressure ถูกไหมเป็น negative pressure แล้วก็ซักลมเข้าไป ไม่ว่าจะจากในเนื้อปอดเองหรือจากแผลข้างนอกก็ตาม ไอ้ตัว pneumothorax เนี่ยมันก็จะค่อยๆ ขยายขึ้นหรือค่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ภาวะ pneumothorax ก็จะค่อยๆ progress ขึ้นไปเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยคนไข้เนี่ยก็อาจจะ compensate ได้นิดหน่อยก็คืออาการค่อยๆ develop ช้าๆ คนไข้ก็อาจจะค่อยๆ มี clinical ที่แบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนาะเราตรวจร่างกายแล้วอาจจะเห็นว่ามีการใช้ไอ้ตัว accessory muscle use มากขึ้น respiratory distress เนี่ยหรือ respiratory failure อาจจะมาช้าหน่อย คนไข้ sat drop แน่นอน แล้วก็ arterial pressure เนี่ยเนื่องจากว่า mediastinum เนี่ยมันค่อยๆ ขยับ ค่อยๆ shift ช้าๆ arterial pressure ช่วงแรกๆเนี่ยมักจะ maintain ได้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำไมมันถึง maintain ได้ ในส่วน Pathophysiology ของภาวะ tension pneumothorax ในคนไข้ที่ได้รับการใส่ tube แล้วทำ positive pressure ventilation เนี่ย อันนี้ก็คือเรา force ลมใช่ไหมเป่าลมเข้าไปยัง chest และเข้าไปยัง pleural space ซึ่งลมที่เรายัดเข้าไปเนี่ยปริมาณค่อนข้างมาก แล้วก็ pressure ค่อนข้างสูง คนไข้เนี่ยจะเกิด tension pneumothorax ได้ในระยะเวลาที่ค่อนข้างรวดเร็ว เกิดจากการที่ mediastinum เนี่ยมัน shift ไปเนาะถามว่าทำไมมันถึง shift ไปอย่างรวดเร็วน้องดูว่าไอ้ Ambu bag ที่เราถือกันอยู่เนี่ย ลูกหนึ่งเนี่ยประมาณ 2 ลิตร 1.5 ถึง 2 ลิตรเนาะ Ambu bag มาตรฐาน Tidal volume คนปกติเนี่ยประมาณ 500 ถึง 700 ซีซี ดังนั้นเนี่ยถ้าปกติเราใส่ tube เนี่ยแล้วบีบ bag เขาบอกให้บีบเศษ1ส่วน4ถึงเศษ1ส่วน3 bag ก็พอ ถูกไหมแต่คนไข้เคส trauma อย่างเงี้ย sat drop คนไข้แบบ air hunger บางทีน้องใส่ tube ปุ๊บ พวกเองบีบเต็ม max อยู่แล้ว ชัวร์พอบีบเต็ม max ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าคนไข้มี tension pneumothorax อยู่แล้ว แล้วน้องบีบเต็ม max พี่ให้ไม่เกิน 2 ที บีบ back 2ครั้งคนไข้แม่ง arrest คามือเลย เนื่องจากว่า mediastinum เนี่ยพอมัน shift ไปเนี่ยมันทำให้ไอตัว cardiac input หรือว่า preload เนี่ยมันหายไปเลยเนาะดังนั้นคนไข้ก็อาจจะ arrest ได้ในระยะเวลาอันสั้นมาก สั้นมากๆ แล้วบางทีน้องอาจจะไม่รู้เลยว่าเฮ้ยทำไมคนไข้ถึง arrest อันนี้ก็ให้ระวังให้ดีเวลาที่เราใส่ tube ผิด indication บางทีเห็นคนไข้แบบหอบๆมาแล้วก็จับ tube ยัดเข้าไปเนี่ยบางทีเขาหอบจาก tension pneumothorax แล้วเราไปผิดทางเอามาดูกันว่า pathophysiology เนี่ยพอมันเกิด tension pneumothorax สิ่งสำคัญเลยก็คือ mediastinum มัน shift mediastinum shift ไป trachea ก็ shift ตาม แต่ข้อสำคัญเลยคือเวลาที่มัน shift แม่ง shift ใน chest มัน shift ใน chest น้องดูรูป ตรงคอเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็น fixed part มันไม่ค่อย shift หรอกเนาะคือพี่ treat ภาวะ tension pneumothorax มาค่อนข้างหลายเคสเหมือนกัน อันที่เจอบ่อยๆเลยเนี่ยก็คือ clinical อื่นๆเนาะ trachea shift เนี่ยน้อยมากเคยเจอรายเดียวในคนไข้ที่แบบผอมๆเนาะที่เหลือเนี่ยแม่งไม่เคยเกิดอะไอภาวะ trachea shift เนี่ยคือมันตรวจไม่เจอหรอกเพราะมัน shift ใน chest อีกอันเลย สาเหตุที่ทำให้คนไข้ BP drop มันไม่ได้เกิดจากการที่ tension มันไปเบียด heart เหมือนภาวะ cardiac tamponade เนาะภาวะ tension pneumothorax เนี่ยคนไข้ BP drop เพราะว่าพอ mediastinum shift ไปตัว SVC กับ IVC เนี่ยมัน kink หรือมันเกิดการหักงอทำให้ cardiac preload เนี่ยหรือเลือดเนี่ยมันไม่เข้า heart ถ้าใครนึกภาพไม่ออกเคยช่วยพ่อแม่รดน้ำต้นไม้ไหมแล้วสายยางแม่งพับอ่ะพอสายยางพับปุ๊บน้ำก็ไม่ไหลทันทีใช่ไหมน้ำก็ไม่ไหลทันที ดังนั้นพอเรา release มันหรือพอเรา release tension ปุ๊บ mediastinum มันขยับกลับที่เดิม สายยางก็เปิด น้ำก็ไหล คนไข้ก็hemodynamic ดีขึ้นทันทีอันนี้เป็นสาเหตุว่าทำไมภาวะ tension pneumothorax เนี่ยพอเรา release ปุ๊บคนไข้มันดีขึ้นทันทีเลยเนาะก็ pathology ประมาณนี้ อีกอันนึงที่น่าสนใจ น่าสนใจมากเลยคือ chest X-ray finding หลายคนอาจจะถามว่าจารย์ไหนว่าเป็น clinical diagnosis ไง เราจะมี chest X-ray finding ในภาวะ tension pneumothorax ได้ไง คืออันเนี้ยอาจจะต้องคุยกันหนักหน่อยเพราะว่า คือผมก็เห็นด้วยว่ามันไม่ควรจะมี แต่ถ้าเราเปิดดูในอินเทอร์เน็ต จะพบว่าแม่งมีฟิล์มโชว์หลาอยู่ในอินเทอร์เน็ต เยอะมากว่า เอ้ยนี่เป็นฟิล์ม finding ของภาวะ tension pneumothorax นะ เพราะว่าเป็นฟิล์ม pneumothorax แล้วมีรูปของ mediastinum shift แบบนี้ ซึ่งถ้าถามความเห็นส่วนตัวเนาะหรือถามแบบเวลาที่เรารักษาคนไข้อะ คนไข้แม่ง BP drop อยู่ใช่ไหมถ้า tension pneumothorax จริง คนไข้แม่ง BP drop อยู่ เราจะแบบเฮ้ยรอฟิล์มจริงเหรอ จะรอเขามา port chest จริงเหรอ แล้วดูในรูป PA standing PA upright standing คนไข้แม่ง BP drop อยู่แล้ว จับคนไข้ไปยืนถ่ายรูปเอ็กซเรย์เหรอทำไมอำมหิตขนาดนี้อ่ะ ผมเลยคิดว่าไอ้ที่เราเห็นฟิล์มที่บอกว่ามัน shift trachea shift อย่างเงี้ย คนไข้อาจจะไม่ได้ tension pneumothorax จริง คือมันกำลังจะ tension แหละ แต่ตอนนั้น hemodynamic มัน stable อยู่เขาถึงกล้าฟิล์ม คือถ้า hemodynamic มัน unstable คงไม่มีใครกล้าฟิล์มอ่ะ คิดว่านะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราเห็นฟิล์มแบบเนี้ย คือคิดว่า hemodynamic แม่งต้อง BP แม่งอาจจะต้องดีอยู่ แต่ว่าอีกนิดนึงมันจะไปแล้วล่ะ อีกแป๊บหนึ่งคิดว่าเนาะ ดังนั้นถ้าถามความเห็นส่วนตัวผมอะฟิล์มแรกที่เราจะเจอในภาวะ tension pneumothorax น่าจะเป็นฟิล์มแบบนี้ ฟิล์มใบแรกที่เราจะเห็นเลยคือฟิล์มที่แม่งใส่ ICD ไปละใช่ไหมเพราะเราตรวจเจอแล้วเราก็ treat ละ เพราะว่าตอนนั้นคนไข้มัน BP drop เราคงรออะไรไม่ได้ ดังนั้นอันเนี้ยก็อาจจะเป็นสิ่งที่น่าสนใจ น่าสนใจประเด็นนี้น่าสนใจมาก ใครคิดเห็นยังไง คอมเมนต์คุยกันด้านล่างหน่อยว่าตกลงเคยเจอไหมฟิล์มอย่างเงี้ย คราวนี้กลับมาที่paper เราบ้างว่ามันจะมีอะไรบ้าง เขาก็สรุปแบบนี้ เขาสรุปว่ามันมีคน report ออกมาเต็มเลยเกี่ยวกับ clinical ของภาวะ tension pneumothorax เนี่ยว่าตกลงอันไหนเจอเยอะเจอน้อยอันไหนมองข้ามได้ มาดู discussion ไปทีละอันเนาะเริ่มตั้งแต่ symptom ก่อน เขาก็แบ่งเป็นคนไข้ที่ spontaneous breathing กับ assisted ventilation หรือ positive pressure ventilation เนาะมันก็จะมีตั้งแต่ chest pain ใช่ไหม shortness of breath dyspnea แล้วก็ respiratory distress เนาะซึ่งส่วนใหญ่แล้วคนไข้ที่หายใจเองเนี่ย คนไข้ก็ต้องใช้ intercostal muscle movement เพื่อ create negative pressure ในปอดเพื่อให้หายใจได้ ดังนั้นเนี่ย พอมีการ movement เกิดขึ้นเนาะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มันก็จะ associate กับมีแผลมีรอยช้ำหรือแม้กระทั่ง rib fracture เมื่อ movement เกิดขึ้น คนไข้ก็จะ pain แน่นอน ดังนั้น chest pain เยอะ เมื่อ pain ปุ๊บ shortness of breath ก็ตามมาแน่นอน dyspnea ก็อาจจะตามมาเพราะว่าคนไข้เริ่ม hypoxia แต่ในขณะเดียวกันถ้าคนไข้ที่ได้รับการ positive pressure ventilation พวกนี้เนี่ยก็คือ dyspnea ต้องไม่มีแน่นอน ถูกไหม เพราะว่า positive pressure ventilation แล้วไง ใส่ tube แล้ว แล้วก็ถ้าเกิดว่าคนไข้มี rib fracture เนี่ย การที่เรา positive pressure ventilation เนี่ย มันเท่ากับเป็นการทำ physiological splinting ก็คือทำให้ไอ้ตัว rib ที่มันหักเนี่ย มันขยับไปพร้อมกับเพื่อน พอมันขยับไปพร้อมกับเพื่อน นั่นหมายความว่าไอ้ตรง fracture segment เนี่ย มันก็จะไม่ค่อยเคลื่อนเท่าไหร่ คนไข้ก็อาจจะไม่ค่อยเจ็บ อันนี้เป็นสาเหตุว่าทำไมในกลุ่มของ assisted ventilation เนี่ย clinical chest pain clinical dyspnea อะไรพวกนี้มักจะไม่ค่อยมี หรือเราจะอาจจะตรวจไม่ค่อยได้ ถัดมา vital sign ทั้งคู่เนี่ยมี hypoxia แน่นอนเพราะว่าปอดหายไปข้างหนึ่งถูกไหมมี tachycardia เกิดขึ้นแน่นอนอันนี้ชัวร์เนาะในกลุ่มที่หายใจเองเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่ามี tachypnea เกิดขึ้นเนาะแล้วก็ hypotension อย่างที่บอกไปว่าเนื่องจาก pneumothorax มัน progress ช้าๆ onset ของ hypotension ก็จะมาทีหลัง ส่วนในกลุ่มของ positive pressure ventilation เนี่ยก็เนื่องจาก mediastinum ที่มัน shift ไปอย่างรวดเร็ว เกิดการ kinking ของ SVC กับ IVC อย่างรวดเร็วดังนั้นเนี่ย hypotension จะมาเร็วก็คือ sudden onset แล้วก็อาจจะไปถึงขั้น cardiac arrest เลยก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ให้การรักษาอย่างทันท่วงที อันที่สำคัญเลยก็คือ neck กับ chest examination จะสังเกตเห็นว่าทั้งคู่เนี่ยจะเกิด poor air entry เกิดขึ้นเพราะว่าลมเนี่ยมันเข้าไปยังปอดข้างที่มี pathology ไม่ได้ neck vein กับ trachea เนี่ย unreliable ทั้งคู่ ตรวจไม่ค่อยเจอทั้งคู่ทั้งสองกลุ่ม ในกลุ่มที่หายใจเองเนี่ยเราจะเคาะได้ hyper resonance ก็คือเคาะโปร่งกว่าอีกข้างหนึ่งเนาะแต่ในกลุ่มของ positive pressure เนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นการ force air เข้าไปทั้งสองข้าง การเคาะเนี่ยอาจจะเทียบกันยากแล้ว เพราะว่าทั้งสองข้างแม่งมีลมถูกยัดเข้าไปทั้งคู่ ดังนั้นเนี่ยการเคาะดูยากแล้วในกลุ่มที่ใส่ tube เนาะแล้วก็ subQ emphysema เนี่ยกลุ่มที่หายใจเอง pleural space เป็น negative pressure มันก็จะไม่ค่อยเกิดใช่ไหมเพราะว่าลมมันก็จะถูกดูดอยู่ใน pleural space แต่กลุ่มที่ positive pressure เนี่ยแอร์มันถูกดันมันก็พยายามหาที่ออกไป ดังนั้นเนี่ยถ้ามันมีแผลมีอะไรเงี้ยมันก็จะเข้าไปอยู่ใน subQ ได้ก็อาจจะตรวจเจอได้ อันนี้เป็นสิ่งที่แตกต่างกัน ดังนั้นก็ฝากตารางนี้ไว้ว่า clinical neck กับ trachea เนี่ยอาจจะตรวจแล้วแยกกันค่อนข้างยาก หรืออาจจะตรวจไม่ค่อยเจอเท่าไหร่เนาะสำคัญเลยคือตรวจ chest แล้วก็ดู hemodynamic ให้ดีเนาะก็อันนี้ก็เป็นทั้งหมดของภาวะ tension pneumothorax ที่อยากจะมาพูดคุยกันในวันนี้ ส่วน paper ฉบับเต็มเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันเผื่อใครอยากดาวน์โหลดไปอ่านเล่นๆได้เนาะแล้วก็คลิปนี้เนี่ยมีความคิดเห็นยังไง หรือว่าอยากเรียนเรื่องไหน คอมเมนต์คุยกันด้านล่าง ผมอาจารย์ป๊อปครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ